ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ได้มาเจอนะครับ ตาฝันแม่นอีกคนหนึ่งครับ ตาบัวศรีเนาะครับ เพิ่นว่าเพิ่นฝันได้ฮอดสามตัวครับ แต่ว่าบ่ค่อยมีคนซื้อนำเพิ่นนะครับ เพิ่นก็เว้าความฝันให้ฟังนะครับ ไปรับชมรับฟังไปพร้อมกันนะครับ อืม เป็นแนวทางอีกช่องทางหนึ่งนะครับ
หรือแม่พ่อเพิ่นฝัน ฝัน ฝันได้สู้งวดบ่แม่
อืม
ว่างวดมาบอกบ่นึงก็ถือว่าตัวตัวแต่ว่ามันน่ะบ่อยู่นำกัน
โอ้ บ่ได้อยู่น้ำกัน
อืม
โอ้
มีเจ็ดมีแปดมีเก้ามีหกมีห้า
ครับ อืม
มันน่ะบ่อยู่นำกัน
บ่อยู่น้ำกัน
ถืออยู่ของบ่ได้เงิน
เอาพ่อ ฝัน ฝันไปงวดนี่พ่อ
อืม
ฝันนี่
ก็คือว่าวันนี้แล้วปัน
เอาพ่อเอาเบาสู้ไอ้ฟังอีกเนี่ยพ่อ
อืม ก็ปันว่าเห็นผู้เฒ่าทุบเราเก่าผู้เกิดก่อนแล้วก็เกิดพร้อมกันก็มีเขาเจ้าตายไปแล้วมามันกันเบิด
ครับ ครับ มาน้ำกันหมด
อืมครับ
มาคือจังหมู่เจ้าเสียละ
อืม
ผู้มารุ่นนี้ถือบัตรลำไยมาส่วนหนึ่งพวงหนึ่งว่าจะไป
ครับ ครับ
แล้วก็ย้อนยามันคนหมูเอานุ่งทรงนุ่งส่งท่านใน
ครับ ครับ
ครับ
ส่งท่านในจะเก้าหัวสายหุ่น
อืม ครับ
อืม
ทุกคน
ครับ
มาแล้วก็ยางมาซ้ำนี่ซ้ำนี่แล้วก็โยนโยนพวกอะไรไปกอันหมอกจะได้ขึ้นมาฮะ
อืม ครับ
ครับ
หมูนางอย่างก่อน
อืม
แล้วก็มาลงหน่วยหนึงลงเนี่ยทวนมันน่ะพอก็เลยเก็บเงินมากินหน่วยนั่น
ครับ
ครับ
แล้วก็แกะยางได้จังหน่อยมันหยาบ บ่ต้องสุกกาก
อืม ครับ
อืม
เท่านั้น
ค่ะ
คือกันแหละ
โอ้
พ่อตีเป็นเลขตัวใดล่ะ
โอ้ยก็ว่าเก้านี่แล้ว
ครับ
ผู้เฒ่าเนาะ
ค่ะ
ผู้เฒ่าที่พ่อ
เก้าหยังล่ะตา
ผมมาจากคนก็กับอะไรไปแล้วมาสี่คนหาคนก็ว่าเก้าสี่เก้ายังไปทั้งหมดเก้าหาไปนั่นแหละ
เอาพ่อ
ไปเขานับได้
แต่ว่ากับผู้เฒ่าที่ตายไปแล้วบ่พ่อ
ตายวัด
ตายหมด
มีแต่คนตายขึ้นมาหา
มีแต่คนตายมาหา อืม ครับ โอ้ ครับ มีแต่คนตาย
เดี๋ยวมันตายเบิด
เป็นผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า
อืม
รุ่นก้อนรุ่นพอดีก็มี
โอ้ ครับ เอาพ่อ ถ้าพ่อพ่อตีพ่อมักเตร
เอาอยู่ตีทุ่มว่าก็ว่าสิว่านี่แหละว่าเก้าว่าหยังไปที่น่ะเก้าแปดเก้าหยังไปแต่ทั้งนี้แหละ
โอ้มักลักเก่านี่บ่พ่อ
เก้านี่ล่ะ
อืม ครับ
เพราะจะว่าจำพุ่นหลายหลายเถา
ไงครับ
ผู้เฒ่า
อืม
ผู้เฒ่า หลายเฒ่า
ผู้เฒ่าคนตาย
แต่ว่ามีแต่คนตายแล้ว
อืม
ตายแล้ว
ครับพ่อ โอ
คนเป็นก็มีแต่ว่าผู้เดียวหนี้ไปอยู่คนก็เจ้าย้อน
้ อืม ครับ อืม
แต่ว่า
แต่ว่าหังเจ้านุ่งเจ้าสุสนได้เบิดทุกมัน
อ๋อ บ่ครับ
ครับ
สุสนได้สายหวดเดี๋ยวบ่นุ่งแพ้มาเดียว
อืม อืม
ของผู้เฒ่าละวะ
ผู้เฒ่าเก่า
อืม
จะบอกคนตายไปเลยจะบอกเก้าศูนย์บ่พ่อ
ก็แล้วแต่เจ้าบอกเจ้าจะขึ้นแล้ววันนั้น้
โอ
สิตีไปยังไงก็แล้วแต่
แต่ว่าพ่อมักบ่พ่อ
ฮะ
เก้าศูนย์นี่มักบ่
มักแต่เก่าศูนย์บ่มัก
มักแต่เก้า
อืม
ครับ
เดี๋ยวเก่าต่อไปโลดเลย
เก้าแล้ว
แต่ไม่วิ่งกันมันสิวิ่งเก่าตัวเดียวไป
วิ่งเก้าตัวเดียว
อืม
โอ้ ครับ
ว่าที่วิ่งหลายเที่ยวนี่
อืม
ถ้าฝันมาทุกเที่ยทุกเที่ยทุกงวดทุกงวด
ครับ
กูจะซื้อแม่มันวิ่งตัวเดียวเลยบ่ฝันบ่ซื้อจักเที่ยก็ฮอดน้ำมาไปซื้อ
อืม ครับ เก้า
ครับ
ไปกู้ไปด้วย
เอ้า แม่เพิ่นฝันแม่นตลอดป่ะแม่
เอาเพิ่นฝันแม่นตลอด
โอ
อื้ ม
อืม
ครับผม เพิ่นฝันแม่นตลอดที่แม่พ่อนี่
แม่นสามโตเพิ่นกระเถือก
สามตัวก็คือ
อ๋อ
เพิ่นถือก
โอ
เพิ่นถือกสามโตมาได้อัน
้ ครับ
สามงวดสี่งวดแล้วเพิ่นหักบ่ซื้อ
โอ้
อ๋อ
ครับ
เพิ่นบอกหมู่อยู่แต่ว่าหมู่บ่ซื้อ
ไอ้เที่ยก็
โอ้
ฝันได้ก็บ่
แต่ว่าเพิ่นฝันแม่นที่แม่
บ่ถือบ่ซื้อ
ค่ะ บ่ซื้อติค่ะตา
บ่ซื้อไปหยังบ่ซื้อที่บ่มีเงิน
โอ้ค่ะ
เสียสามตัวก็ได้
ค่ะ
ครับผม
เงินก็ให้ไปซะแล้วก็ซื้อบ่ถึงมันไปซะแล้ว
อืม
อืมแต่ว่าที่ตามักนี่มักตัวใดคะตาตา
ก็มาก่อนคือบ้านนี่แหละเก้านี่แหละเก้าแปดนี่ก็สิซื้อผู้ก็ได้
เดี๋ยวตา จักหน่อยเดี๋ยวตาเขียนให้เด้อครับ เดี๋ยวตาเขียนให้เด้อ
โอ้ มักเก้าแปดอืม
ก็จะว่าแต่มันผู้เฒ่า
อืม
ค่ะ
มาหา
อืม
มีแต่ผู้เฒ่ารุ่นเก่ารุ่นก่อนก็มี
ค่ะ
รุ่นเจ้าของนี่ก็มี
ค่ะ
อืมครับ
ก็เลยว่าเอาจังซี่เนี่ยบ่ตีไปหลายเด้อเลย
ค่ะตีใส่เก้าแปดค่ะเก้าแปดตัวเดียวนี่บ่ค่ะตาคือกับตัวใดอีก
คันเว้าขึ้นนี่แต่เขาบ่เสีย
อืมครับ
ค่ะ
ซุ่มแม่ว่าไปจนเขามาวัดก็ได้
ค่ะ
อืม
มาสิเขามาถาม
ค่ะ
ครับ
ฝันว่าตัวว่าฝันจังไดว่า
ครับ
ถ้าเว้าให้ฟังแล้วโอ้ยบ่แม่นดอกว่า
ครับ
ค่ะ
แล้วมันก็เลยบ่อยากเว้าหั่นนะ
เออ
โอ้ค่ะอืม
อืม
คันเขาเว้าให้ฟังเขาเว้าตัวนี้ สมมุติว่าเว้าก็แฟนนี่
ค่ะ
ครับ
โอ้ยข่อยบ่แม่นข่อยสิซื้อตัวใหม่
ครับ
มันซื้อซื้อผู้อื่น
อืม อ่า
มาให้ออกมาประมาณนี้
อ่า โอ้
ค่ะอืม
โอ้แต่ว่า
ก็จะกูบ้าในสมมุติเลย
ครับ แล้วมักตัวใดพ่อคือว่ามักเก้า
อืม
โอ้ วิ่งก็วิ่งเก้า
ค่ะ
ครับถือว่านี่ครับเพิ่นว่าพ่อคือฝันแม่นคักฝันแม่นสุงวดเด้เพิ่นว่า
ฝันทุกวันล่ะ
ครับ
อันเที่ยกับฝันได้ครับบ่เที่ยก็ตีไปตัวเดียวไป
อ่า
พอสิวิ่งก็บ่วิ่ง
อืม อืมครับ
ครับเอา
ออกมาประมาณซะแล้ว
ครับพ่อถ้าตีงวดนี่พ่อพ่อมักเก้าหยัง
มันก็จะว่าเก้าแปดคือเก่านี่แหละบ่ได้เว้าไปหลายนี่
เก้าแปด
ค่ะตาตีใส่ตัวเดียวเลยค่ะบาเฒ่า
โอ้ ใส่ตัวเดียวเก้าแปด
ตาว่าเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืม
อืม
ครับ อืม
ว่าจะตีไปหลายเด้อ
บริตี
ตีตามความฝันเจ้าของ
ครับ
ค่ะ
สามตัวมีบ่ตา
ตามตัวบ่เฮ็ดจังซี่บ่ว่าฝันจังซี่
ฝันเมื่อกี้นี่ไหม บ่
อืม ครับ
มีคิวเส้นหนึ่งตัวนั้นบ่ได้ซื้อ
อ่า
อืม ครับ
ครับ โอ้ เห็นทั้งแม่เพิ่นว่าพ่อนี่ก็ฝันฝันแม่นเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าฝันแม่นเกือบทุกงวด โอ้ ฝันเห็นผู้เฒ่าที่ตายไปแล้วติพ่อ
อุ้ยท้อแล้ว
โอ้ มาหลายมาหลายบ่พ่อ
คิดแล้วก็สิอยู่ระหว่างหาคนนี่ล่ะหก
ห้าคน
อืมหกกับผู้เจ้าของนี่ก็
โอ้
อืม
แต่ว่าเป็นผู้เฒ่าที่
พอจะถือไปก็พอจะตีไปหลายก็ว่าเขาถือพวกมาอันมาลำไยมาตัวหนึ่ง
ครับพ่อ
นั่นแหละก็เลยตีใส่พวกมาลำมาลำไยไป
มักลำไย
อืม
อื ม
ก็ไปได้เลย
บักลำไยคือสิเป็นแปดค่ะตา
อืม
ก็จะแจ็คแล้ว
สิบ่เป็นศูนย์บ่ค่ะ
แต่ว่าเรียนสิบ่เป็นศูนย์บ่เตี้ย
ค่ะ
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าหา
ผู้เฒ่าหาหกคนว่าซั่น
จะเออกับเก้าหาแต่ว่าแต่ว่าตานี่มาเก้าแปด
อืม
ผู้เฒ่าเป็นเก้าอยู่
ผู้เฒ่าเป็นเก้าอยู่ค่ะ
พ่อเพิ่นว่าตาเพิ่นว่าเป็นเก้าอยู่เพิ่นมาเก้า
แต่ว่าบักลำไยเพิ่นไปตีใส่แปด
เก้าตัวเดียว
ค่ะ
ครับ
หนูก็ว่าศูนย์ได้อค่ะตา
เนี่ย
แน่
นั่นแหละก็สิบอกก็สิบอกว่าเขาฟังไม่ออกก็ได้
ค่ะค่ะโอ้แต่
เขาบอกให้ฟังก็บ่เที่ยงซื่อๆแหละ
ค่ะแต่ว่าตาก็ว่าเก้าแปดยืนยันที่เก้าแปดคือเก่าค่ะ
อ่า เป็นยันที่เก้าแปด อืมครับ
หลายหน่วยเป็นแปดป่ะครับ อ๋อ
โอ้สองหน่วยค่ะ
อืม
อ๋อสองหน่วยเป็นแปด
มาติดกันก็เป็นแปดขึ้นมาแล้วนะคะ
เออ
มุ่นสันเขาก้อนก็ได้
อืมครับ
ค่ะ
มุ่นสันเขาก้อนล่างมือล่างหยังมุ่นสันเขา
อืม โอ้
อ๋อเดี๋ยว
กะตามักนี่คือมักเก้าแปดเนาะโอ้ตา
กันไปซื้ออยู่ซื้ออันนี้ละ
อ่าตาเพิ่นมักเก้าแปด
เว้ากับอยู่กับผู้เพิ่นก็สร้างลูกที่สร้างนี่ก็ได้
ลงที่สร้าง
เพิ่นก็เว้ากันทุกเที่ยอะไรยามใดก็ได้
ครับ
ค่ะ
อืม
ครับ
บ่ยายว่าตัวใดว่าซื้อตัวใด
อ่า
เขาก็ซื้อแล้ว โอ้เขาบอกผันบ่เบิ่งบ่เบิ่งของเฮาบ่เบิ่งบิน
ครับ ครับ อ่า
โอ้ปล่อยขึ้นมา7 6 7 8นี่ไปรู้สึกว่าว่า
ครับ อืม
ก็เลยซื้อไปนำ
ครับ
พอเบิดหลายแต่ว่าออกมาก็ถึงว่าฟันอยู่
อืม
ค่ะ
ครับผม
มึง
มันอยู่คนละหมอง
อืม
ค่ะ เพิ่นบอกอยู่ค่ะ ว่าวันหนึ่งเพิ่นบอกหนึ่งเจ็ดหกค่ะเพิ่นบ
อืม
นั่นแหละ
อกตาว่าสั่นเพิ่นว่า
ครับ
บอกอยู่
ค่ะ
แต่ว่าคือมีอยู่
แต่ ค่ะ
มันบ่มีแต่หนึ่งเท่านั้น
ค่ะ
ครับ
เพิ่น
อืม
เพิ่นก็เลยว่าอั่นเพิ่นพุ่นไปเน้นให้เพิ่นไปเน้นให้เจ็ดหกว่าสั่น
เจ็ดหก
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็สั่น
ซื้อมีอยู่ซื้อเยอะเพิ่นล่ะ
ค่ะ
เจ็ดหกเจ็ดเก้า
อืม
เจ็ดแปดแปดเจ็ดแปดเก้าเก้าเจ็ดหกเจ็ดแล้วกลับไปซื้อ
ครับ ครับ
ค่ะ
มันน่ะบ่เข้ากัน
อืมอืม
อ๋อของงวดที่แล้วบ่ปู่โอ้ตาตา
เอองวดบางนี้เนี่ยบางว่ามาฟ้านี่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
เลยมันเลยบ่เข้ากัน
ครับ
ได้เงิน แต่ว่าออกถือจะว่าบ่ได้
อืม
ครับ
ครับ
บ่ได้แหล้วมันบ่เข้าคู่กันเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าฝันเห็นผู้เฒ่าตายแล้วเนาะตาเนาะแต่ว่าผู้เฒ่าประมาณหาคนตีตา
อืมอ่า
โอ้แต่ว่าตาคือมาเก้าแปดบ่มาเก้าหาบ่ตาท่านผู้ชมครับนี่ครับผม
มั่นใจว่าง่ายๆก็ว่าสิคันมันซื้อตัววิ่งสิวิ่งเก้าโลด
เก้าโลดนะตาเนาะ
เออ
ครับผม
ถ้าเป็นตัวก็คือเก้าแปดเนาะค่ะ
ตัวประกอบมัน เออก็เป็น
อ่า
โอ้ค่ะ
ตัวประกอบมันคือเก้าแปด
ครับ อืม
ค่ะ
โอ
อืม ครับ
้
เออนั่นแหละ
ครับเอาท่านผู้ชมครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าแม่เพิ่นเนาะครับเนาะบอกให้ฟังว่าตานี่เพิ่นฝันแม่นเด้อครับเขามาแล้วหลายงวดสามตัวก็เคยเขามาตา
เขาเขาจะหนึ่งได้
โอ้ ครับผมเอา
ก็บ่ซื้อ
ครับ
บ่ไปซื้อซ้ำมัน
โอ
ค่ะ
อื
้
ม
มันก็ตามตัว
ครับ
โอ้สอง
บ่ซื้อ
อืม
งวดเข้าสามเที่ยติแม่
อืม
อันเขาเขาสามตัวหั่นน่ะเขาสองงวดแล้ว
ครับ
โอ้
อืม
มันบ่ซื้อ
ค่ะ
อืม
บ่มีเงิน
เพิ่นน่ะบ่ซื้อ
การบ่เด็กน้องมื้อนี้เขาว่าโอ้
ค่ะ
ครับ
ยเงินอันนี้ก็สิบ่มีเพราะว่า
อืม
แต่แม่นลาซื้อก็สิได้
เอาแบบครับ ตาเป็นว่าเก้าศูนย์เก้าเก้าหากันแล้ว แต่ผู้มัก แต่กันไว้แต่ว่าตาเป็นฟันตัวเดียวครับเก้าแปดครับ แคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับครับ ครับวันที่ 16 กรกฎาคม 2565เนาะเนาะครับตา ครับเอาก็ขอบคุณคุณตาครับผม ครับ เอาพอกันคลิปหน้าท่านผู้ชมครับ สุขภาพ.